ごきげんよう、指揮官様。
ปีเวียผู้การทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับลอมนะครับในการ HardtobTV อยู่กับเรือ
今日は何から着手する？大丈夫よ。
Midway นะครับห่างหาย Midway ไปนานเลยเนาะถ้าเทียบกับ
私も仲間たちもついているから。
เอ็กเซที่มาเนี่ย โอเค เนื่องจากว่า แมตช์นี้อ่าเรียกว่า เอ็กเซ เป็น Rocket เป็น Tiny Tim เนาะผมก็เลยจะใช้ Tiny Tim ควบคู่กันไปเลยของ Midway นะ ก็คือไม่ใช่ฮาวาแล้ว อืม คือถ้า damage drop เอ้ยไม่ใช่ คือถ้าหากการล่าดีๆเนี่ยเป็นลำบากเนี่ยคือไม่แปลกเลย เพราะเราไม่มีฮาวา เราต้องใช้ bomb อย่างเดียว อะไรแบบนี้ Rocket นี้ Rocket Tiny Tim นี่คือโอ้ยากมากครับกว่าจะโดน โอเคมาที่ อ่ารายชื่อก่อนเนาะ Aircraft Carrier ทีมละหนึ่งลำนะครับ Battleship ทีมละห้าลำ Cruiser ทีมละสองลำ แล้วก็ Destroyer ทีมละสี่ลำ หนักๆเลยนะ มี tier ต่ำสุดคือ tier เก้านะ เราเป็น Middle Tier นะ tier สิบโยโด เอ เอ ไม่ได้เบานะครับ แต่เราเลือกโจมตีที่เพียเซนนะ ดิสโตเฟนนะครับโจมตีมาที่เคอร์เฟอร์เรา แล้วก็เข้าระยะเราด้วย จะสังเกตว่าผมยังไม่เปิดเครื่องบิน fighter เพื่อ spot ให้เพื่อนเนาะ คือด้วยเหตุผลที่ว่าทำไมถึงไม่ทำแบบนั้น คือเราเข้าไปเนี่ย เราปล่อยปุ๊บอะ มันจะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่ศัตรูเขาก็กล้าที่จะเดินใส่หน้าเนาะ อ่า เราสามารถปล่อยเครื่องบิน fighter ในช่วงสองดีกว่า ถ้าหาก ถ้าหากเราต้องการจะ spot นะ หลังจากเครื่องบิน Interceptor ครับ ของพวก เอ เอ็ก อะไรเงี้ย คือเปิดใน phase แรกได้ แต่คือเปิดไปคือเราต้องกดดัน ซี วี นะครับ Carrier นะ มาเปิดแบบนี้ไม่ได้ อ่า กีตาร์โผล่ใน map เนาะ แต่คราวนี้มีเรือเข้า site B กับเข้า site C ผมฝ่ายตรงข้าม เพราะงั้นเราต้องมาเดาแล้วครับว่าจะเป็นใคร ถ้าเจอฮอลแลนด์นี่คือปัญหา เพราะว่า เอ เอ นี่คือคือแบบหนักเลยนะ เจอฮอลแลนด์วับกลับเลยนะ ผมไม่รู้ว่า สี่หก ทำอะไรนะ ทำไมเล่นแบบนั้น ก็ปล่อยไปเนาะ ไม่ใช่หน้าที่เรา คือหน้าที่เราจะไปช่วยมันก็กระไรอยู่นะ มัน มันไม่ใช่เรื่องอะ เอากลับระลอกหนึ่งก่อนนะ ผมเปิดสปอตไว้ให้เพื่อนเห็นโยโดนะ อ่า ทุกคนเห็นโยโดนะ จะได้ยิงทิ้ง เจอ Forest นะครับ Forest นี้เข้ามาก็คือ เรามีเรืออย่าง มาโซคอยช่วยอยู่ ทิ้งดิ่งนะนะ ได้คือได้ไม่ได้คือไม่เป็นไรฮะ อ่า เพื่อนได้ไปแล้ว เสียเที่ยวไหมเสียนะ แต่เปิดเครื่องบิน fighter ไว้ spot ให้เพื่อนครับ แล้วก็น่าจะโจมตีได้หนึ่งระลอกนะ เพนสี่นอนสองนะ ไอโอวาอยู่หน้าเรานะ ก็เลยโดน โดนเล่นเลย แล้วก็เครื่องบินก็จะ spot เราแบบนี้ตลอดเวลา เปิดเครื่องบินค้ำหัวได้ไหมได้นะ สังเกตก่อนนะ โอเค เขาจะวักกลับมาเราก็เปิดไปเลย ห้าวิเครื่องบินเครื่องบิน fighter เรา เอ่อ เข้าไอ้ Battle Station นะ เก็บได้หนึ่งเองอะ ไม่เป็นไรครับ ยังเหลืออีกสามชาร์จเนาะ คอมอยู่ซ้ายมือนะ แต่เราไม่หันไปนะ เพราะเราหยิบตอร์ปิโดมา ทิ้ง อ่า ดำดิ่งนะ หลบ อ่า ลด damage จาก เอ เอ มีเครื่องบิน fighter ของอัลเซกนะ ไม่ได้นะ กะว่าจะแบบ เออ ถ้าอัลเซกเลี้ยวมาก็พอได้ แต่คือเขาไม่เลี้ยวนะ เขาเลี้ยวหนี ก็เลยพลาดไปเลย เดี๋ยวหนึ่งเที่ยวนะ นี่เครื่องบิน fighter ของ
Большое спасибо.
อ่า ริโตเฟนมาช่วยนะ เราก็แล่นกลับเลย ทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ เพื่อนต้องเคลียร์ให้นะ
Большое спасибо.
รอแป๊บนึงนะ มาโซเคลียร์ให้ได้อยู่
Захожу на линию атаки.
ได้มาหนึ่งลูกนะ
Истребитель взлет произвел.
อันนี้ไม่น่าโดนนะ
Истребитель уничтожен. Истребитель взлет произвел.
อาซาสึมะปิดโยโดได้นะ มาโซโดอ่าโดนลิโทเฟนปิด แล้วคอเซอร์เรา อ่าคือเฟอร์เราปิดฮอลแลนด์นะ โอเคเลย เพราะว่าเราไปเคลียร์ฮอลแลนด์ไม่ได้แล้วแหละ เอ้า airstrike ของทอมปิดอัลเซกเราไปนะ
Команда противника получила преимущество.
ฮอลแลนด์ยังทิ้งต่อไว้ด้วย โอ้โห เนี่ย เกมลุกลับแบบต่อเนื่องมาก
Захожу на линию атаки.
ไม่รู้นะว่าลุยเซียนาน่าจะจะจมหรือเปล่านะ เราโจมตีก่อนอีกระลอกหนึ่งนะ ต่อฮอลแลนด์นั่นแหละ ระลอกสองนะครับ ยังไม่จมนะ
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
ฝ่ายตรงข้ามใกล้ชนะนะ แจ้งเตือนมาเมื่อกี้เนี้ย
Захожу на линию атаки.
ได้มาหนึ่งลูกนะจากทอม
Сфокусировать огонь на вражеском корабле. Союзники, сфокусировать огонь на цели. Истребитель, возвращаюсь на корабль.
เต็งเลยนะ
Внимание, передаю координаты цели. Истребитель взлет произвел. Союзники, передаю координаты важной цели.
โดนเครื่องบิน fighter นะ ไม่ เป็นไรครับ
Истребитель взлет произвел.
โดนกดดันสุดๆนะ ตอนนี้เรา อ่า ตอนเนี้ยสิ่งที่ทำได้นะครับ ตอนนี้ก็คือเราต้องเก็บเรือพวกเรือลำเล็กอะไรเงี้ยเป็นหลักนะ แล้วก็เรือใหญ่นี่คือไว้ค่อยทีหลังได้ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะไม่ไม่ อ่า เรือเล็กจะทำการจะสปอตนะเนาะมันจะเป็นปัญหาให้เราอีก
自由と勝利のために。
Вражеский эсминец уничтожен.
ตอนนี้ก็เหลือเรือใหญ่อย่าง Battleship แล้วเนาะ เราก็ค่อยไปเคลียร์ทีหลังได้ครับ คือปิดปัญหาพวกเรือ Destroy ทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็ Richthofen ก็
Просто отлично.
ปิด จนจบไปนะ เพราะว่ามีคนขอให้เรา
Спасибо.
สปอตให้
Союзники, сфокусировать огонь на цели.
ここでくじけるわけには。
Richthofen มาหาเราเลยนะ เออ แปลกดี คือการที่เราต้องเก็บเรือเล็กก่อนเพราะว่าหนึ่งคือในสถานการณ์แบบนี้เรือใหญ่มักจะแบบ Battleship มันจะยิง Battleship กันเอง ซึ่งเรือ Destroy เนี่ย Battleship จะทิ้งไปเลย อะไรแบบนี้เป็นโดยส่วนใหญ่นะ ถ้าเป็นระยะที่แบบยิงยากอะไรเงี้ย เขาจะไม่ค่อยยิงฮะ เราก็เลยต้องเคลียร์ให้ พอเคลียร์ให้ปุ๊บเนี่ย Battleship ก็จะเล่นได้สะดวกขึ้นอะไรประมาณนี้ เราก็จะทำหน้าที่แบบนั้นนั่นแหละ เมื่อกี้ได้สามลูกนะครับ จะสังเกตว่ามีลูกหนึ่งเกือบ สองพัน เนาะ แล้วก็อีกสองลูกเป็น สี่พันสามร้อย สี่พันสี่ร้อย อะไรแบบนี้แหละ อ่า ลูกหนึ่งพัน อ่า พัน เกือบ สองพัน ใช่ อ่า คือเพราะว่าถ้า อ่า สองลูกเนี่ยโดนโบว์ก็คือหน้าเรือนะครับ ซึ่งตรงนั้นมันไม่ มันไม่มีตอโปรเทค ก็เลยโดน damage เยอะ ประมาณนั้นนะ
Пять минут до конца боя.
Отлично сыграно, командир. Отлично сыграно, командир. Союзники, захватываем точку.
เอาเซปิดเวอร์มอดเราไปนะ แต่ดีนะเมื่อกี้เวอร์มอดก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าจะสังเกตเห็นนะว่าเวอร์มอดเนี่ยสู้กับไอวานะ ไอวาเลือดเยอะกว่าเวอร์มอดเกือบตายนะ แต่ก็คือปิดก่อนได้นะ คือโอเคเลยไม่แย่ ถือว่าเก่งมาก เราตอนนี้เราอ่าไม่ไม่ไม่เคลียร์ซึซึมะนะ เพราะว่าตอนนี้ศัตรูอย่างซึซึมะเนี่ยอยู่ใกล้กองเรือเรามากที่สุดก็ให้เพื่อนเคลียร์ไปนะ เราจะเคลียร์เรือที่อยู่โดดๆอย่างเรือเนี่ยลุยเซียนากับอัลเซนะ แล้วประเด็นคือลุยเซียนามีเครื่องบินเนาะเป็นบอมเราเคลียร์ให้เนี่ยเราก็ศัตรูก็จะเหลือแค่การยิงและประมาณนี้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกเลยว่าต้องใช้ความความไว้ใจเพื่อนสูงมาก เพราะว่านานาทีก็น้อยกว่าห้านา
Команда противника близка к победе.
ทีแล้ว แล้วก็ point ศัตรูก็ยังนำอยู่ ไซส์ต่างหาก
Истребитель взлет произвел.
เรียกง่ายๆก็คือก็ยังเสียเปรียบอยู่นะถึงจะกดดันศัตรูเรื่องอะไรวะเรื่องไซส์ได้เนาะแต่ก็ไม่ดิเอ่อเรื่องจำนวนแต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะถ้าหากศัตรูเขาเล่นเอ่อเล่นคล่องนะ
Истребитель взлет произвел.
ไม่จมนะครับ ได้สามลูกนะจากเก้าไม่จมนะ ถ้าได้ลูกหนึ่งก็ก็จมมาแหละแต่น่าเสียดายมากอ่าปิดๆนะ
この力で未来を切り開く。
Отличный бой!
Вражеский линкор уничтожен.
ศัตรูที่เป็นซัตสึมะกับอัลเซนะ ต้องบอกเลยว่าเราทิ้งเอาเสกนะให้เพื่อนยิง แต่ก็คือเวลามันประมาณนาทีครึ่งแล้วก็ point ศัตรูก็มาก คือต้องเราต้องเรียกว่าต้องเหยียบ site B แล้วก็ฆ่าศัตรูเราจะชนะนะ แล้วก็ห้ามจมด้วย เกมยากอ่าเฮ้ยแบบนี้ยากไหมบอกเลยว่ายากนะไม่ไม่ง่ายนะ ก็คือการไปเหยียบ site เนี่ยนั่นหมายความว่าเราเปิดตำแหน่งเรา แล้วก็เข้าระยะที่ศัตรูเขายิงเราด้วยตีเอาเสกนะ นาทีสุดท้ายแล้วนะตอนนี้เพื่อนยังปิดซัตสึมะไม่ได้นะ อันนี้คือแบบเริ่มระแวงแล้วว่า เอ๊ะทำถูกหรือเปล่าปิดซัตสึมะได้นะ ชนะนะนะ ก็คือเรามาขนาดนี้คือต้องไว้ใจเพื่อนถึงที่สุดแล้วอ่ะ คือกลับไปก็ไม่ได้แล้วด้วย
Истребитель взлет произвел.
ごめんなさい。ちょっと足が滑って。ありがとう、指揮官様。今受け止めてくれたこと、
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ
エムブイピーのご褒美としていただいたわ。
ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเพิ่มมุมมองให้กับช่องเรานะครับ แล้วก็สนับสนุนพวกเราได้ที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ